เดี๋ยวเราจะบันทึกวิดีโอกันนะครับ เพื่อเป็นตัวช่วยจำสำหรับรถทุกคันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ค่อนข้างจะมืดสักนิดหนึ่งนะครับ 3 ทุ่มนะครับในการ ทดสอบ รถยนต์ก่อนการส่งมอบนะครับ ตามกติกาของ NGV Development นะครับรถทุกคันนะครับเรายังคงยึดถือ ตามเงื่อนไขและกติกาที่เรากำหนดไว้นะครับ No Save No Pay นะครับรถพังรับซื้อรถ ถ้าพังเกิดจากการติดตั้งก๊าซนะครับ ก็ต้องฝากถึงนะครับสำหรับรถทุกคันถ้านึกว่าพังด้วยเหตุใดก็ตามนะครับ จะ รู้สึกได้ว่าพังจากก๊าซ หรือรู้สึกว่าพัง จากรถยนต์เองก็พังได้นะครับก็ ไม่ว่า จะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่นะครับแรงเสียดทานจากศูนย์รถต่างๆนะครับกล่าวหาว่าไปติดแก๊สมาแล้วเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ก็ เราต้องให้ความเป็นธรรมซึ่งกันและกันนะครับถ้าจะกล่าวหา NGV Development นะครับก็จะต้อง ไปตรวจสอบร่วมกันนะครับ ครับประเด็นนะครับสำหรับ NGV Development ก็ เราพูดกันอยู่เสมอนะครับว่า เครื่องยนต์ ติดตั้งแก๊สแล้วไม่ร้อนจะพังได้อย่างไรนะครับ ก็ต้องยืนยันนะครับว่าเครื่องยนต์ไม่ร้อน ก็ไม่มีเหตุผลที่จะพังนะครับรถยนต์ในสากลโลกนะครับที่พังร้อยละ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือพังจาก <coughs> ความร้อนทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวพี่จะลองรู้สึกว่าเหมือนเดิมปั๊บพี่ลองเปิดแก๊สได้เลยนะครับ จะได้เป็นการเปรียบเทียบกันว่า <coughs> มีแก๊สกับไม่มีแก๊ส ต่างกันอย่างไรนะครับ รู้สึกว่าเป็น standard เหมือนก่อนขับมาก็เปิดแก๊สได้เลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับการส่งมอบรถคันนี้ก็เดินทางมาไกลเลยนะครับมาจากจังหวัด สุราษฎร์ธานีนะครับ เมื่อคืนวานเดินทางกันมาทั้งคืนนะครับมาถึงที่ NGV Development ก็ 8 โมงกว่าๆนะครับเราเริ่มทำงานที่ 9 โมงนะครับ เรนเจอร์คันนี้นะครับติด 3 ถังนะครับจึง ทำให้เสียเวลา ซึ่งปกติแล้วเราจะเสร็จประมาณสัก 4 โมงกว่าๆ 5 โมงนะครับ ก็ยืดมาถึงทุ่มกว่านะครับทุ่มกว่าหาเติมก๊าซเติมอะไรแล้ว ก็เริ่มลองกันที่ 2 ทุ่มนะครับ ขณะนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มนะครับ ครับ ขณะนี้ผมกลับมาเป็นผู้นั่งนะครับเพราะว่าช่วงแรกนั้นผมก็ set up นะครับผม set up สำหรับ ngv tfc8 นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะกลับไปพูดคุยกับท่านเจ้าของรถนะครับว่า จากการขับนะครับในเบื้องต้นนั้นผมกำหนดให้ ลูกค้านั้นขับเพื่อยืนยันคำว่า standard นะครับไม่แปลงเครื่องยนต์นะครับว่า ในทุกข้อ ความต่างนะครับ ขับโดยไม่เปิดแก๊สยังเหมือนเดิมอยู่ทุกประการหรือไม่นะครับและก็หลังจากที่เปิดก๊าซแล้ว เป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับท่านนะครับและก็ ขออนุญาตท่านแนะนำตัวด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงครับ ผมยังไม่ได้ถามก่อนบันทึกวิดีโอนะครับว่าช่วงที่ขับ standard นั้น รถเหมือนเดิมไหมครับ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะครับและก็ เป็นยังไงครับสัมผัสแรกในการขับระบบ ngv tfc กับรถท่านเจ้าของเองนะครับ
ก็มันจะดึงขึ้นนะครับ
ดึงขึ้นใช่ไหมครับ
แต่ว่าตอนนี้มัน
แก่นะครับ
ครับมัน
ตอนผมขับไม่แก่นะครับ
ครับ
นี่ผมลดให้แล้วยังแก่นะครับ <coughs> อันนี้ผมแนะนำนะครับว่า วิธีการขับเป็นเรื่องสำคัญ ผมลดให้แล้วแต่ยังมีปัญหาเรื่องอาการอยู่ ฉะนั้น ผมจะลดอีกนะครับ เพราะฉะนั้นการเหยียบคันเร่งต้องเรียนรู้นะครับเรียนรู้ ตำแหน่ง คือยิ่งแก่ยิ่งคืน ผลประโยชน์สู่กระเป๋านะครับ ยิ่งปรับ ให้นิ่ม ก็จะ กลับไปกินน้ำมันนะครับเราจะยึด ตัวเลขที่หน้าจอนี้เป็นหลักนะครับขณะนี้อยู่ที่ .9 นะครับ .8 นะครับ คันเร่งนิ่ง เป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับ ต้องนิ่งเข้าไว้นะครับ ถ้าช่วงแรกยังไม่คุ้นนะครับผมแนะนำเท้าขวานะครับ พิงกำแพงไว้เลย พิงกำแพงขวาไว้เลยนะครับ และก็แตะบางๆ TFC 8 เป็นตัวที่ขับง่ายสุดแล้วนะครับ TFC 4 5 6 7 นะครับ ขับยากกว่านี้มากนะครับ เป็นไงครับรู้สึก control คันเร่งง่ายขึ้นกว่าเดิมไหมครับ
ตอนแรกมันจะไม่
โอเค
กระชากแล้ว
ครับ ผมจะลดให้อีกนะครับตอนนี้นุ่มกว่าเดิมไหมครับ
อันนี้กลับสบาย
ขับสบายนะครับ นี่คือเหตุผลนะครับที่ผมจะให้ยืม ECU ไปก่อนตัวหนึ่ง <coughs> เดี๋ยวผมจะปรับให้ง่ายตัวหนึ่งนะครับ แล้วปรับให้ยากตัวหนึ่ง นะครับ วันที่เราเริ่มคุ้นเนี่ยเราจะรู้สึกจะขับเหมือนผมเลย ที่เมื่อกี้ผมขับไม่มีอาการเลย พอท่านขึ้นปั๊บมีอาการเลยนะครับ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตนะครับเพราะลูกค้าท่านนี้นะครับถือว่าเป็นตัวแทนของชาวสุราษฎร์นะครับ <coughs> ซึ่ง ท่านใช้เวลาในการ พิจารณาในระบบ นะครับมากกว่า1 ปีนะครับในการ ค้นหาข้อมูลนะครับและก็ได้เคยโทรมาปรึกษาหารือตัวผมก่อน จะซื้อรถคันนี้นะครับ และก็ กว่าปีนะครับ เราก็ได้มาติดตั้งกัน ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยนะครับ
ครับ ชื่อ ดุษฎีครับ
คุณดุษฎีนะครับ
ครับทำงานอยู่ที่สำนักงานสรรพากรภาค11ครับสุราษฎร์ธานีครับ
ภาค 11 สุราษฎร์ธานีนะครับ
ครับ
เพื่อเป็นการเอื้ออาทรนะครับเป็นการ ช่วยเหลือสังคม ในกลุ่มของคนใช้ก๊าซนะครับที่จำเป็นต้องใช้รถดีเซลในการดำเนินชีวิตในธุรกิจ ส่วนตัวนะครับ กับพี่น้องชาวใต้เรานะครับ จะ โอเคไหมครับถ้า ขออนุญาตท่าน เป็นการให้เบอร์นะครับเผื่อว่าพี่น้องชาวใต้หรือชาวสุราษฎร์นะครับ อยากรู้ว่าระบบใช้ได้จริงไม่จริงนะครับ การที่ให้เบอร์นั้นถ้าระบบผมไม่ดีนะครับนั่นหมายความว่าท่านต้องเผาระบบผมนะครับ และถ้าดี ก็หวังอย่างยิ่งนะครับที่ท่านจะบอกต่อให้นะครับ ยินดีไหมครับที่ให้เบอร์โทรนะครับ
ได้ครับได้ครับ 083ครับ
083นะครับ
173
173นะครับ
9953
9953นะครับ
ครับ
ครับนี่ก็คือ อุ้ย พูดตั้งนานไม่ได้อัด <laughs> ตาย <coughs> ลืมกดออน